UPDATE ขั้นตอนการสัมภาษณ์ล่าสุดของ Thai Lion Air ว่าเขาชอบคนแบบไหนนะคะอันแรกเรามาดู process กันก่อนดีกว่าว่าการสัมภาษณ์มันมี process แบบไหนบ้าง ด่านแรกในการสัมภาษณ์นะคะ ก็คือการที่เราจะต้องมา pre screen เลยนะ จะมีกรรมการนั่งถึง 5 คนเพื่อมองเราคนเดียวเขาจะดูอะไรบ้าง แน่นอน performance ดูหุ่นของเราที่นี่เขาชอบคนที่หุ่นผอมเพรียว เป๊ะ เพราะว่าชุดของเขามันเป็นชุดแบบเคบายา ดังนั้นถ้าหุ่นไม่เพรียวใส่ก็ไม่สวยไง ทีนี้ในเรื่องของการแต่งหน้าเนาะการแต่งหน้าเนี่ยคือไลออนด้วยความที่แบบชุดนางเป็นสไตล์แบบสีแดง ดังนั้นปากต้องแจ่ม ปากต้องแดง เพราะว่าถ้าเกิดว่าปากไม่แดงเนี่ยมันจะทำให้มันไม่ match กับชุดอะ get ปะฉะนั้นเราจะต้องทำให้สีหน้าเนี่ยแจ่มเล็บเนี่ยก็คือแดง ปากแดงนะคะ แล้วก็ติดขนตาให้สวยไปเลย ผมเนี่ยจะต้องเป๊ะมากๆนะคะ คือเรียบกริบเลยนะ แล้วเราต้องทำ bun ด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะไม่ชอบคนที่แบบมี baby hair คือแบบมีลูกผมอย่างเงี้ย เราต้องเก็บให้เรียบกริบ เป๊ะ ส่วนเรื่องการตอบคำถามนะ เขาชอบคนที่มั่นใจหัวอ่อนนะ ปฏิบัติตามกฎได้ง่าย เราจะต้องแสดงให้กรรมการรู้ว่าเราเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนพูดยังไงว่าอย่างนั้นนะคะ หัวอ่อนมากๆอะ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผ่านด่าน pre screen ไปแล้วนะคะ ก็จะไปสู่ขั้นตอนที่ 2 คือว่าการทำ group discussion นะคะ ซึ่งก็จะมีการนั่งรวมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็มีประเด็นให้เราพูดคุยกันถกกันนะคะ เพื่อที่จะดูว่าใครที่เหมาะในการทำงานเป็นทีมได้ ทีนี้เมื่อใครผ่านด่านกรุ๊ปไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่จบนะคะ จะต้องมาสู่ในขั้นตอนของการสัมภาษณ์ final อีกด้วย ประเด็นเลยก็คือว่าสัมภาษณ์ final เนี่ยจะเป็นเราคนเดียวละ กรรมการก็จะมีเวลาในการนั่งคุยกับเรา คำถามที่เขาถามส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคำถามที่เป็นเชิงที่เกี่ยวกับ customer service ว่าเราเคยมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนหรือเปล่านะคะ เรารับมือกับแรงกดดันได้ไหม เราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไร เราเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไหม ดังนั้นเนี่ยพวกคำถามพวกนี้น้องจะต้องตอบได้ เพราะว่าน้องจะต้องอิงจากประสบการณ์ของน้องที่มีเอาไปตอบ หรือใครก็ตามที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะ เราก็สามารถไปดึงจาก internship ก็สามารถมาพูดได้เช่นกัน ฉะนั้นตรงนี้ค่ะเขาจะดูแล้วว่าเรามีทัศนคติแบบไหนนะ เราสามารถรับมือกับแรงกดดันได้ไหม กรรมการบางทีอาจจะแกล้งทำเป็นชักสีหน้า หรือพูดอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกเสีย self อะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องแบบ สีหน้าเปลี่ยนวึบขึ้นมาแล้วแล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็คือน้องเนี่ยเป็นคนชักสีหน้าง่าย เรื่องนี้ต้องระวังมาก ๆ เลย Final Interview เนี่ยมันเป็นด่านสุดท้ายแล้วคือมันจะได้อยู่แล้วอะฉะนั้นทำเต็มที่ไปให้สุด แล้วก็มั่นใจแบบมีมารยาทรับประกันว่าเขาชอบแน่นอน